วิธีการทอแบบโบราณเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ประวัติอันยาวนานของผ้าไหมยกดอกแห่ง Lamphun เป็นอย่างดีตั้งแต่ขั้นตอนการสาวที่ต้องนำรังไหมผ่านความร้อนก่อนสาวมือแบบดั้งเดิมหรือปัจจุบันมีการประยุกต์ใช้เครื่องเพื่อความสะดวกก่อนจะมาถึงกระบวนการฟอกย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือสีเคมี การกรอเส้นเข้าม้วนเพื่อเตรียมเส้นไหมสำหรับการทอจุดนี้ต้องอาศัยเวลาความละเอียดและความชำนาญของผู้ทำเป็นอย่างมากเพื่อนำไปสู่การคัดลายก่อนการทอด้วยกี่ทอแบบพื้นเมือง หัวใจสำคัญของผ้าไหมยกดอกคือการเก็บตะกอย่ำหมายถึงการทอโครงสร้างผ้าแบบลายขัด ส่วนตะกอเขาดอกคือการทำให้เกิดลวดลายอันวิจิตรตามแต่ใจผู้จินตนาการหากแต่เมื่อครั้งอดีตจะพบว่าลวดลายที่เห็นล้วนถูกคัดลอกจากลายปูนปั้นตามโบราณสถานสำคัญสำคัญทั้งลายดอกแก้วลายดอกพิกุลลายพิกุลซ้อนของวัดพระยืนที่สร้างเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม หรือลายโบราณอย่างลายเทวดา ลายพันพฤกษาลายหน้าเกี้ยว ที่ปรากฏอยู่รอบสถูปบรรจุอัฐิของพระนางจามเทวีแห่งวัดจามเทวีที่สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งหมดถือเป็นลายโบราณต้นแบบและเป็นแหล่งที่มาของลายผ้าไหมยกดอกแห่ง Lamphun ทั้งสิ้น ปัจจุบันลวดลายของผ้าไหมยกดอกถูกจินตนาการไปอย่างกว้างไกลตามแต่ใจของผู้ค้นคิด ทั้งลวดลายดอกไม้นานาพันธุ์สัตว์สวยงามนานาชนิด หรือแม้แต่ลวดลายหายากอย่างลายดอกฝิ่น ทั้งหมดถูกนำมาผสมผสานมีการใช้ดิ้นเงินและดิ้นทองเป็นเส้นใยพิเศษบรรจงสรรสร้างเป็นผืนผ้าไหมที่งดงามแปลกตาอีกทั้งยังถูกนำมาประยุกต์แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อเพิ่มมูลค่าและความสวยงาม สร้างรายได้จากการผลิตและจำหน่ายผ้าทอไหมยกดอกมาโดยตลอด เพื่อคงเอกลักษณ์ผ้าไหม จากจังหวัดที่มีประวัติอันยาวนานนับพันปี ได้พัฒนาฝีมือและผลิตภัณฑ์สู่ระดับสากล องค์การบริหารส่วนจังหวัด Lamphun โดยความร่วมมือของสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ได้ร่วมกันยื่นเรื่องขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้ผ้าไหมยกดอก Lamphun เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ก่อนจะถูกประกาศให้เป็นผ้าไหมประเภทแรกของโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ ในประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังผ่านเกณฑ์สี่ข้อคือ มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน มีความเอกลักษณ์ ความมีชื่อเสียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีเครื่องหมาย จี ไอ เป็นสิ่งการันตีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ว่าได้ผลิตจากถิ่นต้นกำเนิด ในขอบเขตของจังหวัด Lamphun เท่านั้น ตลอดระยะเวลาเกือบสองปีของการขึ้นทะเบียน จี ไอ ส่งผลให้ผ้าไหมยกดอกของจังหวัด Lamphun มีแนวทางการผลิตที่ได้คุณภาพ มีมาตรฐานเดียวกันครอบคลุมทั้งจังหวัด และเป็นการยกระดับหัตถกรรมผ้าทอมือพื้นเมืองอันเลื่องชื่อ สู่สายตาชาวโลก โดยเฉพาะกลุ่มงานหัตถกรรมที่ทำกันมาก ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอทุ่งหัวช้าง มีการกระจายรายได้จากผู้ประกอบการผ้าไหมยกดอก Lamphun สู่ชุมชนชาวบ้าน และชาวเขาพื้นเมืองที่อาศัยตามชนบท สิ่งเหล่านี้ถือเป็นประโยชน์ที่ได้รับโดยตรงจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการเสริมรายได้นอกเหนือจากภาคเกษตรกรรม ที่สำคัญ การรวมกลุ่ม การทำกิจกรรม ยังเป็นการเสริมความเข้มแข็งแก่ชุมชนในประเทศอีกทางหนึ่ง ผ้าไหมยกดอก Lamphun ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ที่สามารถอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรม ที่เกิดจากภูมิปัญญาโบราณของบรรพบุรุษ ที่ได้สั่งสมประสบการณ์ สืบทอดความรู้การทอผ้า มาจนถึงลูกหลาน Lamphun ปัจจุบัน และกำลังสร้างชื่อไปทั่วโลก ทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของจังหวัด Lamphun วิถีแบบชาวบ้าน และเอกลักษณ์ความเป็นไทย ทั้งหมด ถูกบรรจงถ่ายทอดลงบนผืนผ้าไหมยกดอก Lamphun เสมือนหนึ่งเป็นบันทึกที่คนท้องถิ่น ใช้บอกเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งอดีต ผ่านทุกๆเส้นไหมที่ถูกถักทอ ที่แต่ละเส้นต้องอาศัยฝีมือ เวลา และความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของเส้นไหม ก่อนจะถูกถ่ายทอด เป็นผืนผ้าอันวิจิตรการตา ให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็น ได้ค้นหา และศึกษาตำนานมรดกจากภูมิปัญญาของคนไทย ในชื่อ ผ้าไหมยกดอก Lamphun